สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะ ผมก็แก่ขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับผม พ่อแม่ผมนะครับ ถ้าไม่มีพ่อกับแม่ผม ผมก็คงไม่ได้เกิดมา ถ้าวันนั้นแม่ผมไม่ตุ้ยท้องพ่อผมอึบอึบอึบผมก็คงไม่ได้เกิดมา ก็ขอบคุณแม่นะครับ และขอบคุณพ่อที่ทำให้ผมเกิดมา ผมก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาว ทุกคนผ่านมาเหมือนกันหมดผมเชื่อ แต่ถ้าไม่มีเขาผมก็ไม่ได้เกิดมาอย่างที่ว่า ปีนี้ก็อายุครบ สามสิบห้า นะครับ แก่ขึ้นไปอีกปีหนึ่งครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคำอวยพร และก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณปู่ย่าตายาย พี่ป้านาอานะครับ ที่คอยสั่งสอน คอยเตือน คอยชี้นำทาง คอยแนะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้นะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณ เพื่อนพ้อง พี่น้องพ้องเพื่อนประมาณนี้ที่อยู่เคียงข้างผมนะครับ ถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้ ผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน ปู่ย่าตายายอย่างเงี้ย คอยสอน คอยเตือน พี่ป้าน้าอา คอยสอน คอยเตือน ถ้าไม่มีพวกเขาหรือพวกท่าน ผมก็ไม่รู้จะเป็นไงเหมือนกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ขาดไม่ได้เลย หนูรักแม่นะ ขอให้แม่อยู่หนูไปนานๆ อย่าเพิ่งเป็นอะไร หนูยังไม่ได้เนรคุณแม่เลย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ตอบแทนบุญคุณเห็นมันคุ้นๆเหมือนกันนะเนาะ เออ อะไรประมาณนั้น ยังไงก็รักนะ แม่รักนะจ๊ะ